สำบายดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วครับ คือเก่าเหมือนเดิมสำหรับคลิปนี้ เบิ่งพี่น้องครับเหลียวไปท้องฟ้าแอมแซม บัดที่นี่ กลาง อยู่กลางธงคักๆเลยพี่น้องครับ เป็นโน้น พวกมื้อนี้เขาเจ้ามีหยังขาย พี่เบน เขาเจ้ามาขายหยังกิน มีอะไรกินไหมน่ะ หมูแดดเดียว เก่งคักๆล่ะแม่นบ่มื้อนี้ เก่งเก่งกับมองแล้วนี่ บอกทีมงาน บอกเข้าไปในทีมงานเนี่ยว่าให้ กักตุน สินค้าเดี๋ยวบอกจักบาทก่อน เออ บอกเข้าไปในกลุ่ม บอกแจ้งเข้าไปในกลุ่มกันครับ <coughs> บ่มีหม่องขายกับข้าวกับน้ำนะครับ แอมแซมแอมแซม ซื้อกินข้าวมานำเด้อ ซื้อกับข้าวมาด้วย ซื้อกับข้าว กลางเดินแดนแด้
สถานที่กว้าง
กลาง
สถานที่กว้าง
เดี๋ยวจะมาชี้จุด
ครับ ท่านกำนันการชัยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่า อ่า คนจัด จุดอ่าเจดีเจดีมาบอกแล้วเมื่อกี้
จ้า
ลำโพงแรกให้อยู่นี่
จ้า
นั่นคือนี่หน้าเวที
ครับ
แล้วก็ยาวไปเลย แต่ลำโพงแรกให้อยู่นี่
โอ้คือสิฮอดพุ่น คือสิฮอดพุ่น กลางเวทีอยู่นี่บ่นี่ ให้ขอบอยู่พุ่น เน้นแต่ขอบติ
ลำโพงแรก
เออ มันเหลือเท่าใดก็เอาเท่านั้น
มันจะยากไปก่อน
โอ้ นึกว่าโฟกัสกลาง ก็ใหญ่ก็ใหญ่คักโพดพื้นที่ก็ได้
ประมาณนั้น
ก็สิบ่เพียคณะอื่นแหน่ เอ้อ บ่เพียพื้นที่เขตอื่นแหน่ติ
ยี่ห้า ยี่ห้าไม้พัชรีมาคนไม่หมองอยู่เลย
มีเตรียมนี่เลย
ลำโพงแรกก็อันสุดเสือกเด้อลำโพงแรกเด้อ
จ้า
แล้วก็มาหอดประมาณนี้ล่ะ
เออ คือบ่โฟกัส คือบ่โฟกัสกลางโลดซั้นดอก
เพราะเพราะว่าร้านค้าเพิ่นอยู่ทั้งเทิง
เออ
เพิ่นร้านค้าทั้งเทิงเพิ่นวัดกับสังกะสีหยังไว้เบิดแล้ว
ติ
แม่น
สังกะสีเตรียมเดินเตรียมหยังเรียบร้อยแล้ว
ตามนั้น
ของอั่นผู้ใดจัดเกาะ
เจดีหยังน่ะเจดีปักธงชัยหยังเนี่ย
อืม เออ
ก็เป็นกระเทยดอกก็ผู้ดูแล
ติ ดูแลตลาด
บายบายเขามาเราบอกบอกได้เด้อเราว่า
จ้า
เจดีตามนั้น
ตั้งพีละก็สิถอยเข้ามาอีกแล้วคันว่าไม้พัชรีเต็มก็สิ ถอยขึ้นมาอีกก็ได้เฮาอยู่พี้
แม่นบ่
แม่น
มันสิบ่ตามเพิ่นสั่งบ่
มันได้แคบๆ ฮะ
มันสิบ่ตามเพิ่นสั่งบ่
มันได้น้อยเด้อล่ะน่ะ
ฮะ เพิ่นนัดเพิ่นวัดสังกะสีไว้เบิดแล้ว
สังกะสีก็เกินพอครับ สังกะสีชุดนี้ของไผนี่ เหล็ก โอ้ย กว้าง สังกะสีอันนั้นอยู่ทางนอกเด้อล่ะ
เขาสิเอาซ้ำนั่นมั้ง
ร้านค้าอยู่ทางนอก
แม่นร้านค้าทางนอก
ครับ นี่หน้าเวทีอยู่นำเราเนี่ยพอดี ได้คนประมาณ เจ็ดแปดพัน
ก็ยัดมาอีกก็ได้หรือจังใดแหละแต่พิจารณาเอา
ครับ ว่ากัน
เพราะทางหลังมันก็กว้างอยู่แล้ว
แม่นมันเหลือน่ะ ฮะ
ข้างหลังมันเหลือหลายเนาะ
แม่นครับ แต่ก็สิงามอีหลีก็คือ ตั้งพี่ขึ้นไปพุ่น จากนี้ขึ้นไปหันกันสมมุติว่าสังกะสีบ่พอก็อ้อมเข้ามาได้อีก แล้วคนหลายอีหลีก็ขยายสังกะสีได้ แต่คันอยู่หัน ขยายสังกะสีบ่ได้เดะ
ที่ร้านค้า
แม่นครับ ใช่ เราต้องตั้งเผื่อ นี่คือพื้นที่กว้าง
ก็ขยับมาก็ได้นี่ประมาณนี้
เออ
แต่ลำโพงก็เอาตามเขานั่นแหละ
ประมาณแนวนั้นว่าติ เอาจั่งให้เลามาอีกเทื่อหนึ่งจั่งสิได้อธิบายนะ
โอ้ยเราบ่มาง่ายเด้
ฮะ
เราบ่เข้ามาง่ายเรามาบ่ายผลแล้ววะ
ติ บ่เป็นหยังดอก
ไปธุระแล้ววะ
บ่มีเบอร์โทรเบอร์หยังบ่มี บ่เป็นหยังดอกอยากให้เพิ่นได้หลายนั่นล่ะแม่นบ่ซั้นน่ะ
ซุ่มนี่มีอยู่นี่ บ่ซุ่ม
อันนี้ อันนี้หยังนี่ไม้พัชรี พู้นตั่วเวทีไม้พัชรี
กักแล้ว
อันนี้แม่นฮอยคนเต้นไหมครับ
แม่นบ่
แม่น พู้นน่ะฮอยคนเต้น
อีนี่เด็มองคนเขียน
แม่น นี่คนเต้นหน้าเวทีครับ เนี่ยตายแม่นบ่พี่ต้นเหนา
แม่นครับ
พู้นน่ะลำโพงเขาเจ้าอยู่ทางพู้น
คิดว่าล่ะมองหน้าเวทีนี่
เออบัดนี้คันอยู่หั้นมันบ่ได้หลายเด้อนั่นครับ คนสามพันนี่
แม่นแม่น
เต็ม นี่เออคันว่าหน้าเวทีอยู่นี่นี่เป็นอะไร
แม่นเลยเหรอครับนี่
นี่หน้าเวทีอยู่นี่งามครับนี่
เอาแล้วแต่เจ้า แล้วแต่เจ้าตัดสินใจ
เพิ่นสิเอานำบ่ถ้าละแต่ฮ้อนมันได้น้อย
เออ
ในกรณีเดียวกันว่าสังกะสีเพิ่นว่าแล้วบ่พอบ่เป็นหยังสังกะสีหยับเข้ามาอีกก็ได้
ไปเอิ้นสังกะสีมาแม่ เพราะว่าเขารู้จักกัน
เต้
แต่ว่า
เขาอาจสิมีเบอร์โทร
แต่ว่าหมอลำ
เจ้าจังย่างไปบอกก็จังค่อยไปบอก
อยู่ป่าโพดพ่อ
ฮะ
สิตกป่าโพด
สังกะสี
บ่ตกเด้
สังกะสี
<laughs> ทีมงานมาฮอดลุยเลยเด้ว่าติ
สังกะสี
เงินเด้อไก่
มาดิ
สีมาแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับ เพิ่นเจ้านายเพิ่นสั่งไว้จั่งใดเกาะ
เนี่ยมาสร้างคอยไว้นี่
มันได้น้อย
มันว่าสิย้ายลงอีกไงบ่ มีเบอร์โทรบ่
บ่เราหมายไว้นี่หมายไว้นี่ความหมายผมเนี่ยเอากับกับเจ้านายสังกะสีว่าจากนี่ไปมันมันได้น้อยคนเด้นี่ แม่นบ่ มันต้องพุ่นครับแนวแนวอัน แนวหญ้าตายพุ่นน่ะ
พวกมือไม้เขาอยู่ถอยอยู่ผิด
แม่นครับ
อยู่ซื้อแล้วนางพุ่นล่ะ
เออ
หน้าเวทีไม่อยู่ซื้อนั่น
แม่น
เด้หมองหญ้าไตเด้อคนเต็ม
แล้วคืนมาเฮาคนหลายมั้งรถหลายมั้ง
บ่รถหลายก็พอครับมันเกินพอพุ่นล่ะไอ้บ่อยู่นี่คืออำนวย
หน้าเวทีไม่อยู่หน้าเวทีไม่มื้อนั้นตกอยู่หั่นล่ะครับ
อืมแต่ว่านี่เราคือมาหมายไว้นี่แต่นี่ในสิประสานเราได้เอา
เบอร์โทรเจดียังนี่ล่ะ
คือกัน
แล้วว่าเราบ่เข้ามาง่ายได้บ๊ายบายแล้ววะ
แม่น บ่นว่าหยังเดะคันมาตั้งพี่ยันมันบ่ถูกใจเพิ่นซั้นเดะก็สิว่าถามสังกะสีเบิ่งว่า
ผมก็บ่มีเบอร์เพิ่นคือกันครับ
ติ
ต้องต้องถามแม่ค้าแล้ว
ต้องถามแม่ค้าครับเพราะว่าแม่ค้าเขาเจ้าเรียนนำคนนำ
เออ
เพิ่นเป็นคนจัดร้านค้าหน้างาน
แม่น
ว่าเอาส่ำใหม่น่ะพอดีแล้วนั่นน่ะ มันพอจอดอยู่ผมก็จอด
แม่นครับหน้าเวทีใหม่มื้อนั้นอยู่
รถผมก็จอดทางพุ่นก็ได้บ่ได้ยากเดะ
นะครับมื้อนั้นน่ะอยู่ประมาณ
อยากให้มันได้หลาย
เว้นย่างไป
หม้องหญ้าตาย
รถสังกะสีเจ้านายนี่ติเห็นบ่
ขอเบอร์โทรดู มันสิมีเสือเจดีเจดีอยู่ไหม
แน่
แต่ว่าผมอั่น เพิ่น บ่มีเบอร์เพิ่นนั่นล่ะ
เออ เอาพี่เบนไปถามแม่ค้าแล้วเอาเบอร์โทรให้แหน่ หรือพี่เบนโทรถามเลยก็ได้ว่า เอาแนวเก่าใหม่พัชรีบ่ว่าซั่นน่ะ
ขยับลงมาอีกได้ไหมกลัว
ใหม่ก็เต็มเตียนบ่มื้อนั้น แน่นเลยติคนได้พอ ห้าพันบ่
บ่นะครับบ่
แต่ว่าเต็มสังกะสีพอดี
ครับสิแม่นมั้งครับผมก็บ่รู้ครับผมนอน
อืม <laughs> มีหน้าที่แต่ตั้งกับเก็บแต่เดียวติ
ที่ที่ตั้งเขาเก็บ
<laughs> อ้อมไปไสอ้อมไปสุดพุ่นบ่สุดหัวบ่มื้อนั้น
มื้อนั้นเพิ่นเพิ่นถอยลงมาต่ำหน้าเวทีเพิ่นบ่กว้างคือจั่งหมอลำใหญ่แหมครับมันบ่มีแคตวอล์กกันบ่ครับ
ครับ เออ แม่นครับ
บัดนี้มันก็เพิ่นให้ยิงขึ้นไปพู้น
ตาย
เออ
ออกหน้าตู้แค่แผ่นเดียวเองยิงตรงมันบ่งามดอก
นี่
ห่วงแล้ว
บ่คือเวทีใหญ่เด้อตั้งแต่ของผมตั้งอยู่พี่ก็พู้นแล้ว
กินเลย
แคตวอล์กออกไปก็ โนนคันแท้พู้นแหล้วของผม แต่กินบัดนี้ก็เวทีอยู่นี่เด้นี่
ครับ
เดี๋ยวประสานให้มันถูกใจเพิ่นนำ อยากให้เพิ่นได้หลายๆซั้นดอกมื้อแลง
แต่ว่าเพิ่นว่าเห็นเห็นเพิ่นเว้าว่าเพิ่นสิหยับมาทางนี้ล่ะครับ
ครับ นั่นเพิ่นว่าเอาแนวนี้อยู่ซั้น อั่น แนวเชือกว่าซั้น
อ๋อ แต่ว่าทางนั้นมันเป็น มื้อนี้มันเป็นตลาดนัดของ อั่น ของ ของ ของเพิ่นไหมครับ
ติ
โซนนี้สิเป็นตลาดนัด
โอ้เพิ่นลง เพิ่นลงทั่วไป
อั่น บ่ครับ อั่น ทางโน โนนน่ะโนน
ครับ ก็ยังว่าเพิ่น เพิ่น เพิ่นลงตลาดแลงของเพิ่น
ครับ ของตลาดแลงเพิ่นครับ
วันศุกร์
คันทางนี้สิเป็น
เออ ตลาดมื้อแลง
ตลาดของหมอลำจั่งซี้นะ
ครับ แบ่งกันออกว่าติ เอ้า พื้นที่กว้างขวาง แต่ว่าทีมงานเราเข้ามาคันเบิ่งคลิปข้อยซื้อแนวกินเข้ามานำเด้อ เพราะอยู่นี่มีหยังก็เนื้อแดดเดียว ขอบคุณครับ ขอบคุณเถ้าแก่สังกะสีครับ ขอบคุณครับ อ่ะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สำบายดีพี่น้อง